โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับรายงานผลบอลทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจนะครับ YouTube ของเราด้วยนะครับรายงานผลบอลนะจ๊ะโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องกันก่อนเลยครับวาเลนกากับโกเทนเบิร์กนะครับเอ่อ เอ่ออันนี้เขาน่าจะอัพผิดนะครับ นะฮะก็ เห็นบอกว่าเลื่อนการแข่งขันนะครับแต่อีกคู่ถัดมาครับมันโม่ครับเอาชนะทางด้านของโกเทนเบิร์กไปสองประตูต่อหนึ่ง โอเลโบครับพ่ายกับทางด้าน เอ ไอ เค ไปสองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลนะครับ F เอ่อแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ อี เอส วาตินีนะครับพ่ายกับทางด้านกินีนะครับไปหนึ่งประตูต่อสาม บุรุนดีครับเสมอกับทางด้านของเอ่อ เอ เอฟ ลิแคนนะครับไปสองประตูต่อสองไนเจอร์ครับพ่ายกับไอวอรี่โคสต์ไปศูนย์ประตูต่อสามคองโกครับเสมอกับทางด้านเซเนกัลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เคปเวิร์ดครับเอาชนะทางด้านแคเมรูนนะครับไปสามประตูต่อหนึ่ง มอริเตเนียครับเสมอทางด้านโมร็อกโกไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับ เอ็ม วี วี เอาชนะทางด้านของอเมริซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี ไอโอเฟนเสมอกับทางด้านท็อปออสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนครับสปอร์ติ้งคีกอนเสมอกับทางด้านอันกอร์กอนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คาเตลอนครับพ่ายกับทางด้านเอ็ดบันยอนไปหนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านลินคอล์นไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับตรินิแดดแอนด์โตเบโกเอาชนะด้านของกาอาน่าไปสามประตูต่อศูนย์ปานามาครับเอาชนะด้าน บาเบโดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แคนาดาครับเอาชนะด้านของเบอร์มิวดาไปห้าประตูต่อหนึ่ง เอลซัลวาดอร์ครับเอาชนะด้านของเกเนดาไปสองประตูต่อศูนย์ ส่วนผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ คู่ที่คู่ที่เตะตอนเช้านะครับก็เลื่อนการแข่งขันทั้งสองคู่เลยนะครับคู่คือคู่ระหว่างชิลีกับปารากวัยและโคลัมเบียกับบราซิลครับ <coughs> สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับก็จะมี โปรแกรมฟุตบอลโลกนะครับ เอ่อโดยคู่เช้านะครับก็จะมีคู่แรกนะครับเตะเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับหมู่เกาะเวอร์จินนะครับ สหรัฐอเมริกาจะพบกับทางด้านของแอนติกาและบาบูดานะครับ คู่เอ่อตีห้าเอ๊ะเขาอัปเดตผิดหรือเปล่ายังไงผมต้องขอประทานอภัยนะครับถ้าทางเว็บอัปเดตผิดนะครับหมู่เกาะเติร์กครับและทางด้านของหมู่เกาะเคคอสครับจะพบกับทางด้านของนิกาวกัวนะครับ เอ่อคู่ถัดมาครับหมู่เกาะเวอร์จินครับจะพบกับคิวบา เอ่อ บาฮามาสครับจะพบกับทางด้านของเซนคิดแอนด์เนวิส แองกวิล่าครับจะพบกับโดมินิแคนลาปิดนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับเจลีกครับนะครับโดยเอ่อสี่คู่แรกนะครับเตะเวลาเที่ยงตรงพร้อมกันนะครับก็จะมีโยโกฮาม่ามารินอสพบกับซานเฟรฮิโรชิมา เวกัสเซนไดครับพบกับชิมิสุเอสพัทโตโกชิมะนะครับพบกับทางด้านของอิตาตินิดาซากันโตซูครับพบกับทางด้านของซาคอนซาเรซัปเปโลส่วนคู่บ่ายโมงครับมีอีกสองคู่ครับอุราวะเรดไดมอนด์พบกับคาชิวะเรโซ โชนันเบเมเล่พบกับโยโกฮาม่าเอฟซีและคู่สี่โมงเย็นนะครับก็จะเป็นทางด้านของฟุกุโอกะพบกับคาชิมะแอนเลอร์ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกทูของอังกฤษนะครับโดยคู่แรกเตะเวลาหนึ่งทุ่มครับฟอเรนกินพบกับโบตัน คู่สองทุ่มครับเอ็กเชเชอร์พบชัตซาวฟอร์ดส่วนคู่ที่เหลือนะครับเตะพร้อมกันหมดครับเวลาสี่ทุ่มก็จะมีทางด้านของฮาโลเกตทาวน์พบกับเซาท์เอ็นกิมบี้พบกับวอร์ซอคอลลี่ทาวน์พบพอร์ตเวลโคเชสเตอร์พบแบดฟอร์ดคาร์ไลพบแคมบริดจ์ทาสเมียพบเมนฟิลด์สตีฟเน็ตพบบาโลนิวพอร์ตเคาน์ตี้พบสคันทอปเลตันโอเรียนพบโฮแฮมและมอร์แคมป์พบกับเชอร์เนมครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับโดยมีอีกสองคู่นะครับส่วนอีกสองคู่นั้นเลื่อนการแข่งขันนะครับก็จะมีคู่แรกเตะเวลาหนึ่งทุ่มฮังเคลพบกับทางด้านของเดกอฟอร์ด ส่วนคู่สองทุ่มนั้นเลื่อนไปหนึ่งคู่นะครับก็คือออสแกนแลนด์กับสตาร์เบก ส่วนคู่อีกคู่หนึ่งครับที่เตะเวลาสองทุ่มครับฮามสตัดพบกับคัตมา คู่สามทุ่มนั้นก็เลื่อนการแข่งขันนะครับก็คือทางด้านของสตอมกอสเซตจะพบกับทางด้านเฟดริกสตัด แล้วก็จะมีโปรแกรมแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับคู่แรกเตะเวลาสองทุ่ม เลโซโทจะพบกับเชียราลีโอน คู่ห้าทุ่มนะครับเบนินจะพบกับไนจีเรียครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับโดยคู่แรกเตะเวลาสองทุ่มราโยวายกาโนพบกับมิลานเดส คู่สี่ทุ่มนะครับเรียอันโอเบโดจะพบกับทางด้านของปอนเฟลาดิน่าคู่เที่ยงคือสิบห้าครับอเมเรียครับพบกับเลกาเนสคู่ตีสองครึ่งครับกาตาเคนาจะพบกับมาลากาส่วนคู่ตีสามนะครับโลโกเยสจะพบกับซาราโกซา แล้วก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา สามทุ่มครับ มีอยู่สองคู่ รัสเซียพบสโลวาเนีย มอนเตเนโกรพบยิบรอลตาร์ ส่วนคู่เที่ยงคืนนะครับ มีอีกสี่คู่ครับ ฮอลแลนด์พบกับลัตเวีย เบลารุสพบกับเอสโตเนีย นอร์เวย์พบตุรกี โครเอเชียพบไซปรัส ส่วนคู่อีกเอ่อที่เหลือนะครับ เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ มีอีกสี่คู่ ก็ประกอบไปด้วยทางด้านสโลวาเกียพบมอนตา เซอร์เบียพบโปรตุเกส ไอร์แลนด์พบลักเซมเบิร์ก และเช็กพบกับเบลเยียมครับ ก็จะมีโปรแกรมลีกวันของอังกฤษนะครับ โดยทุกคู่นั้นเตะพร้อมกันหมด สี่ทุ่มนะครับ วีแกนพบอิปสวิช ชูบิลลี่พบพอร์ตสมัต โรเดลพบสวีดอน ปีเตอร์โบโลพบเอลลิงตัน มิลตันคินดอนพบรอนคัตเตอร์ ฮันพบจิลลิงแฮม ชาลตันพบครู เบอร์ตันอัลเบียนพบพีวูดทาวน์ บิตตอนโลเวอร์พบซันเดอร์แลนด์ แบล็กพูลพบพีมัต และ เอฟ ซี วิมเบิลดันพบนอร์ทแฮมตัน แล้วก็จะมีฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ ทีมชาตินะครับ โดยคู่แรกเตะเวลาเที่ยงคืนครับ กาตาร์พบอาเซอร์ไบจาน คู่ตีสามนะครับ เวลพบเม็กซิโก และคู่ตีสี่ครับ บอสเนียพบคอสตาริกา โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจาก เอ่อ ผมเหมือนจะเป็นหวัดโลคอนะครับ ยังไงก็ <coughs> ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เออ ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์นี้นะครับ เอ่อตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ลงคลิปให้ทุกท่านหรือเปล่านะครับ ก็คือจะกลับมาจากต่างจังหวัดอีกทีนึงก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับ แต่ถ้าได้ลงคลิปก็น่าจะวันศุกร์ หรือไม่ถ้าผมไป ทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วมีเวลานะครับ ผมก็จะทำคลิปลงให้ทุกวันนะครับ ยังไงก็ เอ่อต้องขอประทานไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้งานยุ่งๆเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ โอเคนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ